สวัสดีครับแม่คิดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่คิดครับเป็นงวดใหม่แล้วครับท่านผู้ชมก็คืองวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชม สำหรับคุณแม่คิดเองในงวดที่ผ่านมาก็เสียดายมากๆเนาะแม่เนาะครับเลขของคุณแม่คิดนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
มันตามมาออก ก็คือคุณแม่ฝันงวดก่อนก็คือเลขเข้า เก้าศูนย์
จ้ะ
เนาะแม่เนาะเก้าสิบ
จ้ะ
แล้วก็ หกสิบ ครับ อ่าแล้วก็ทะเบียนรถท่านผู้ชมครับที่ยังไม่ออกก็คือทะเบียนรถของคุณแม่คิดน่ะเก้าศูนย์เก้าสาม
จ้ะ
เก้าสาม มาออกวันนี้
จ้ะ
เสียดายมากเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเราไม่ได้ฝันเกี่ยวกับรถอีกเลยเนาะ
บ่
อืมถ้าฝันเกี่ยวกับรถนี่
กัน
ตรงๆเลยเนาะแม่
กันฝันเกี่ยวกับรถก็คือว่าปังปังเลยล่ะ
ครับไอ้รถของคุณแม่คิดนี่เวลาฝันย่ำใดออกตลอดเนาะแม่
จ้ะ
วนเวียนออกอ่าออกสามตัวก็ออกงวดงวดก้อนกับอ่าเก้าศูนย์เก้าสามเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่เลขออกหกเก้าศูนย์เนาะ
จ้ะ
อืมแล้วก็หกศูนย์ลาง ครับเกือบแตกสามตัวพร้อม
จ้ะ แต่ว่างวดนี้งวดผ่านมาบ่ฝันเกี่ยวเลย
อืม ครับ เสียดาย เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะแม่ไอเห็นแม่บอกว่าเมื่อคืนนี้แม่ฝันแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ครับครับเดี๋ยวให้แม่เว้าความฝันให้ฟังเนาะครับ
จ้ะ
ไอ้ กรีดยางเก็บ หยอดน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ครับแม่
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำก็คือพักผ่อน
อ๋อครับครับ อ่าช่วงนี้ก็ฝนตก
จ้ะ
เวลาฝนตกเราก็ต้องรีบไปหยอดน้ำกรดบ่ครับแม่
รีบหยอดน้ำกรดหยอดน้ำกรดแล้วก็สำบายบัด
พักผ่อน
บ่ได้ยากอิหยังกับมันบัดคันหยอดน้ำกรดแล้วกันนี่มันยากอย่างเดียวคือว่ากำลังกรีดกรีดกำลังน้ำยางสิออกนี่ฝนมานะคือ เสียเลยล่ะมันหยอดน้ำกรดบ่ทันก็คือเสีย
อ๋อครับครับเราก็ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนำเนาะแม่
จ้ะ
ครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ อ่าแม่แล้วอ่าความฝันของแม่แม่ฝันว่าจั่งใดครับในวันนี้ครับแม่
ฝันว่าไปบ้านเก่า ไปบ้านเก่ากับปุ่นนะอยู่ ทั้งอันทั้งบ้าน ลูกสะใภ้อยู่พุ่นน่ะไปเบิ่งลูกสะใภ้ไปเยี่ยมลูกสะใภ้ปู่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มายามมื้อแลงก็มานอนฝัน
ครับ ครับ
ฝันว่าปู่ว่า น้อยเอ้ยเพิ่นน่ะ เองนั่นบ่เฮ็ดปันกฐินมาให้พ่อแน่บ่จักกองสองกอง
อืม
อันแม่ก็เลยว่า อุ้ยพ่อ จักสิฝันจักสิเฮ็ดจังใดแล้ว ลูกเต้าก็บ่มีหอนเงิน มันลำบากแฮงได้เดียวนี่ทุกข์ก็ทุกข์ ยากก็ยากแม่เลยว่าบอกคือคือจังบ่ได้ฝันนะอันบ่นั่น
ครับ
อันมันบ่ยากดอกลูกคนนะ มันบ่ยากดอก ไปเฮ็ดมาจักกองสองกองก็ได้ดอกลูกคนนะ เฮ็ดแก้กรรมเพิ่นว่า แก้กรรมแนวใดล่ะพ่อเอิ้นเพิ่นแต่พ่อตั้งแต่เพิ่นมีชีวิตก็เอิ้นเพิ่นพ่อคือเก่า
ครับ
แต่ผู้อื่นเขาก็เอิ้นมีแต่ปู่ปู่นะแต่ว่าแม่เอิ้นเพิ่นพ่อ
ครับ
เฮ็ดมาโลดเพิ่นนะ เฮ็ดมาโลดพ่อสิให้เพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดไปเอ้าเฮ็ดก็เฮ็ดเดือนไหนล่ะพ่อเดือนสิบสองแล้วเนาะกฐินเพิ่นว่า
ครับ
แม่ก็เลยว่าเอาเฮ็ดก็เฮ็ดจักได้น้อยได้หลายก็อย่าว่ากันเด้อพ่อก็เลย <laughs> เออว่าแต่แต่ศรัทธาเฮาเพิ่นว่า
ครับ
พอแล้วปู่แล้วว่าแต่แต่ศรัทธาเฮาศรัทธาเฮาได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะลูกเพิ่นนะก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดไปก็ไปถวายเพิ่นเอามาพี่หลายเอามาพี่น้อยเอามาพี่เพิ่นนะแม่ก็เลยว่าเอาไปหาเพิ่นเอาไปให้เพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็นับเงินนับเงินมันก็คือได้เท่านี้หอยก็ยังว่ามันบ่ได้หลายก็ได้ สองพัน เท่านี้ก็เอาตัวแม่เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยว่าเอ้า สองพัน ก็เอาเพิ่นนะนี่เด้อเพิ่นนะให้มึงฟังเด้อเพิ่นนะมึงบ่ต้องไปเว้าทางอื่นเพิ่นนะมึงฟังฟังพ่อเว้าเพิ่นนะนี่ล่ะคันมึงอยากดำอยากรวยมึงเฮ็ดบุญได้หลายเพิ่นนะก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพ่อเอ้ยเถียงกันกับหลานก็ได้ซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดได้ก็หมดเหือหมดแห้งได้เท่านี้ล่ะ
อืม ครับ
แม่เลยว่าจั่งซี้พอดีก็เลยตื่นขึ้นมาว่าหมู่เขากรีดยางก็เลยหูเมื่อ
อ๋อ
หูเมื่อขึ้นมากำลังตีสามแล้วลุกขึ้นกรีดยางถ้าแต่ฝันหลายก็นอนลุกขึ้นสวย <laughs> หมู่เขากรีดกันแล้วใกล้สิแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับครับ
แม่กำลังตื่นเฮ็ดก็เลยหูเมื่อขึ้น
ครับ แม่อ่าพ่อของคุณพ่อพ่อพ่อคนนี้เป็นพ่อแท้ๆของคุณแม่บัวบ่ครับ
บ่บ่แม่น
เออแม่คิดบ่ครับ
บ่แม่น
อ๋อบ่แม่น
เป็นเป็นแบบว่าเป็นของปู่ขาวนำแต่สมัยแต่แต่กี้เพิ่นอยู่บุรีรัมย์
เพิ่นเป็นคนรักษาศีล
อยู่ รักษาศีล
อ๋อคล้ายๆฤาษีจั่งซี้บ่ครับแม่
แม่น
อ๋ออ่าก็คือชาวบ้านเนี่ยบางถ้าบางคนเขาก็เอิ้นว่าปู่
ปู่เขาเอิ้นปู่ขาว
ครับ ครับ แต่แม่นี่เอิ้น
เอิ้นพ่อ
เอิ้นพ่อเพราะว่าสนิทชิดสนิทชิดเชื้อกัน
แม่น แม่น
อ๋อครับ
เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นแต่เพิ่นน่ะเพิ่นก็อยากได้มาอยู่อยากมาอยู่แถวอันน้ำเยินเนาะ
ครับครับ
เพิ่นก็เลยให้ไปเอามาเฮ็ดมาอยู่แต่ว่าก็ฝันเห็นเพิ่นล่ะจังได๋เป็นนิมนต์เพิ่นมาอยู่น้ำเยินนะ
อ๋อ
บ่ฮู้กันเด้
ครับครับ
แต่ฝันเห็นเพิ่นเพิ่นก็เลยให้ไปเอาเพิ่น
ก็ที่แรกเริ่มแรกนี่คือแม่นี่ฝันเห็นอ่าปู่ขาว
แม่น
ครับแล้วก็เลยไปนิมนต์เพิ่น
แม่น
ในความฝันนี่เพิ่นบอกสถานที่พร้อม
บอกสถานที่พร้อม
อ๋อมันก็แปลกเนาะแม่เนาะแล้วก็เลยไปนิมนต์มนต์เพิ่นมาอยู่ที่น้ำยืน
น้ำเยิน
ครับ
อยู่วัดน้ำเยินแต่ว่าวัดน้ำเยินก็บ่แม่นวัดมันอยู่ป่าผีป่าสะ
อ๋อ คล้ายๆว่าเราเป็นฤาษี
เป็นฤาษี
เป็นดาบสจังซี่เนาะ
แม่นแต่ว่าเราเราบ่ได้นุ่งชุดลายคือฤาษีนั้นเราเป็นนุ่งสีขาวนะ
อ๋อก็เลยเอิ้นว่าปู่ขาวกัน
แม่น
ครับแล้วก็คุณแม่ก็มาฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี้อีก
แม่น
ครับอ่าปู่ขาวที่ว่าแม่ฝันเห็นนี่ตอนนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับ
บ่เพิ่นตายแล้วเพิ่นเสียแล้ว
เพิ่นเสียไปโดนแล้ว
เสียไปโดนละ ได้สามปีแล้วล่ะ
อ๋อ ครับครับ อืมหลังจากที่เพิ่นตายไปคุณแม่คุณแม่คิดนี่ อ่าฝันเห็นเพิ่นบ่อยบ่ครับดูบ่
บ่บ่
อ๋อ
บ่ฝัน
เพิ่งมาฝันเมื่อคืนนี่
เพิ่งมาฝันเมื่อคืน
ครับครับ แล้วก็เพิ่นก็ให้คุณแม่คิดนี่เฮ็ดอ่า
กฐิน
กฐิน
จ้ะ
มาถวาย
แม่น
ครับคุณแม่ก็เลยรับปากว่าอาสิเฮ็ดมาแล้วก็
สิเฮ็ดไปให้เพิ่น
บ่รู้ว่าสิได้เงินหลายส่ำใดครับแต่ก็สิเฮ็ด
แม่น แต่สิเฮ็ด
ครับ พอเฮ็ดไปนี่ปุ๊บ อ่ากฐินเพิ่นนับเบิ่งนี่ได้ สองพัน บาท
จ้ะ
อืมครับครับแปลว่า ตัวเลขก็สิมีอยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะแม่ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้แม่ตีตัวเลขให้เนาะครับแม่คิดสิตีตัวเลขตัวใดแน่ครับผม
จ้ะ ตีตัวเลขก็คือว่า ปู่ก็เราก็ตายเนาะแล้วก็อายุห้าสิบสาม
ครับ
ห้าสิบสามก็เราก็ตายไปแล้วก็แม่ก็ตีห้าห้าสามศูนย์
ครับ
ป่านนี้กฐินก็มันก็ได้สองพันเนาะก็เอาใส่เลขสองศูนย์เท่านั้น
ครับ อ๋อนี่คือตัวนี้เนาะครับ
จ้ะ
ครับ กฐินได้ สองพัน บาทครับท่านผู้ชมคุณแม่คิดเอาสองศูนย์ครับแล้วก็อ่าอายุของปู่ขาวตอนที่อ่าปู่เสียชีวิตเนาะแม่
จ้ะ
เสียชีวิตตอนอายุห้าสิบสามปีครับ คุณแม่คิดเอาศูนย์มาใส่นำครับเพราะว่า
เราเสียละ
อ่าเราตายไปแล้วเนาะครับก็เลยเอาห้าสามศูนย์ครับ
จ้ะ
จะมีอยู่ประมาณนี้ครับห้าสามศูนย์กับสองศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แนวทางความฝันคลิปต่องวดของคุณแม่คิดครับท่านผู้ชมครับ อ่าคือคุณแม่ฝันเห็นอ่าปู่ขาวคนที่คุณแม่อ่า เคยอ่าเคารพแล้วก็ศรัทธาเนาะ
จ้ะ
ครับอ่าท่านอ่ามานิมิตให้เห็นในความฝันครับแล้วก็ท่านบอกว่าให้คุณแม่คิดทำบุญถ้าอยากมีโชคมีลาภถ้าอยากจะร่ำรวยให้มันทำบุญทำทานแล้วก็ให้ไปทำกฐินมาถวายที่วัด
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครับ ก็คือมาถวายปู่ขาว
จ้ะ
ครับคุณแม่คิดก็ได้ไปทำกฐินมาถวายครับได้จำนวนเงินมา สองพัน บาท
จ้ะ
ครับแล้วก็ คุณแม่คิดก็ตื่นก็มีแค่นี้เนาะแม่ครับคุณแม่คิดก็เลยตีใส่ตัวเลขก็คืออายุของปู่ขาวที่คุณแม่ฝันเห็นครับก็คือห้าสามศูนย์แล้วก็จำนวนเงินที่คุณแม่คิดได้นำไปถวายกับปู่ขาว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็คือ สองพันบาท
สองสองพัน
ตีเอาสองศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแล้วก็ขอให้ มีโชคร่ำรวยเงินทองครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่คิดด้วยที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะแม่เนาะครับเดี๋ยว
จ้ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายผมก็จะมาตามความฝันของคุณแม่คิดให้อีกครั้งหนึ่งในงวดนี้ครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับแม่คิดครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ